รู้รักภาษาไทย
ตอนหูฉลาม เมื่อคืนวานคุณพ่อคุณแม่พาพี่เก่งไปงานเลี้ยงด้วย พี่ก้อยอดไป เพราะไม่ค่อยสบาย พี่เก่งกลับมาคุยว่าได้กินหูฉลามอร่อยดี
หูฉลามเป็นยังไงอ่ะ เธอเคยกินไหม
แมวอย่างเราไม่มีทางได้กินหูฉลามหรอก หูฉลามเป็นอาหารราคาแพง
คนก็แปลกนะ ทำไมเขาไม่กินเนื้อปลาฉลาม กลับกินแต่หูฉลาม
หูฉลามไม่ใช่หูของปลาฉลามหรอก แต่เป็นครีบของปลาฉลาม
นี่ก็แปลกอีก เป็นครีบ แล้วทำไมเรียกว่าหูล่ะ
สงสัยเขาเรียกว่าหูฉลาม เพราะครีบที่ตัดมามีลักษณะคล้ายหูละมั้ง
เฮ้อ เมื่อไหร่เราจะได้กินหูฉลามบ้างนะ
หูฉลามคือครีบปลาฉลามที่เอามาตากแดด แช่น้ำแล้วต้มให้เปื่อย หลังจากนั้นขูดลอกหนังทิ้ง จนเหลือแต่กระดูกอ่อน สีใสคล้ายวุ้นเส้น โดยมากนำมาทำเป็นซุปหรือผัดแห้ง
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษาไทย